ต่อไปเป็นเรื่องของ สต็อกสินค้านะครับผมสต็อกสินค้าแอป Loyverse POS เนี่ยสามารถใส่สต็อกสินค้าได้นะครับแล้วเวลาขายเนี่ยมันก็จะตัดสต็อกออกไปเลยนะครับเดี๋ยวตัวอย่างเลยเดี๋ยวผมจะขอสร้างรายการสินค้าขึ้นมาใหม่นะครับ รายการกดบวกสมมุติว่าผมขายแก้วน้ำแล้วกันในร้านเนี่ยมีแก้วน้ำขายด้วย แก้วน้ำนะครับหมวดหมู่อะไรหมวดหมู่ยังไม่มี ขายแก้วน้ำ ใบละ50 บาท นะครับเป็นแก้วแบบดีเลยใบละ50จะเห็นว่ามันจะมีส่วนหนึ่งเขียนว่าคลังสินค้านะครับกรณีที่แก้วน้ำของผมเนี่ยมีสต็อกสินค้า มีจำนวนไว้ด้วยเนี่ยเราก็เปิดไป แก้วน้ำผมมีในสต็อกในคลัง100ใบก็เราก็ใส่ไป100อันนะฮะ โอเคแค่นี้เลยกดบันทึก เดี๋ยวจะทดสอบขายแก้วน้ำกันนะครับแก้วน้ำอันนี้สมมติว่าผมขายไป5ใบนะครับ5ใบเวลาเราขายของมากกว่า1เนี่ยเราสามารถทำได้2แบบคือกด5ครั้ง นะครับหรือ ลบทิ้งก่อน หรือกด1ครั้งนะครับแล้วก็ไปจิ้มตรงเนี้ยจิ้ม ตรงไอรายการสินค้าที่ขึ้นมาทางขวาเนี่ยปุ๊บมันจะมี pop-up มาเราสามารถแก้ไขตรงนี้ด้วยนะครับมี5ขาย5ก็ใส่เลข5แบบนี้ได้2แบบนะรวมยอด250บาท เราก็ขายไปเลยชำระเงินนะครับ ชำระเงินไปเลย โอเคตอนนี้ขายเรียบร้อยนะครับ ขายแก้วน้ำไปละ5ใบนะครับ ต่อไปเดี๋ยวมาดูสต็อกกันนะครับ เวลาดูสต็อกนะครับมันจะต้องดูที่ระบบหลังร้านนะครับง่ายที่สุดจะเห็นภาพที่สุด ก็เข้าไปที่ระบบหลังร้านเหมือนเดิม ก็ดูเมนูแรกเลยนะครับมันจะวิ่งไปที่ ยอดขายก่อนนะเรามาดูตรงนี้ครับรูปตะกร้าสีชมพูครับ เรากดคลิกไอคอนรูปตะกร้าสีชมพูแล้วกดคำว่ารายการสินค้า นี่ครับให้สังเกตทางขวามือเนี่ยมันจะมีคอลัมน์หนึ่งเขียนว่าอยู่ในคลังตรงนี้เป็นจำนวนสต็อกคงเหลือของเรานะครับใครจะดูสต็อกคงเหลือก็คือมาดูตรงนี้เลย นั่นเองนะครับมาดูแก้วน้ำของผม แก้วน้ำเนี่ย เหลือ95แล้วนะครับ นี่เหลือ95แล้วเวลาจะเติมสต็อกทำยังไงนะครับก็ไม่มีอะไรมากเราก็แก้เลขเลยนะครับแก้เลข ตรงนี้ครับเอาง่ายๆเราจิ้มเข้าไปในแก้วน้ำก่อนดีกว่า สมมติว่าผมมีแก้วน้ำมาอีก100ใบนะครับ เนี่ยแล้วก็ตามหาตรงคำว่าคลังสินค้าเนี่ยอยู่ในคลัง95เนี่ยสมมติว่าผมไปซื้อมาเติมอีก100เนี่ย มันก็จะกลายเป็น195เราก็มาบวกลบกันเองแล้วก็มาเติมเองเลยนะครับแบบนี้เลย นี่ บันทึกถ้าบันทึกมันก็จะกลายเป็น195นะครับ จะสังเกตอีกตรงนึงนะครับเขียนว่าปริมาณสต็อกเหลือน้อยนะครับอันนี้ก็คือเราใส่ไว้เพื่อเราจะดูนะครับว่าสินค้าตัวนี้มันใกล้หมดหรือยังนะครับ เช่นผมอยากจะตั้งปริมาณเหลือน้อยว่าถ้ามันเหลือ20ใบเมื่อไหร่เนี่ย จะต้องหามาเติมแล้วนะครับผมก็ใส่เลข20เข้าไปแบบนี้นะ แล้วก็บันทึกครับ โอเคตอนนี้มี195ใบ ตั้งไว้ว่าถ้าเหลือ20มันจะต้องเตือนนะครับมันจะเตือนแบบไหนลองดูนะครับโอเคเดี๋ยวผมก็ต้องไปขาย แก้วอีก ผมก็จะขายไป176ใบ176ใบนะโอเคก็เพื่อให้มันถึงสต็อกเหลือน้อยนะ176มันจะได้เหลือ19ใบ โอเคขายไปเลย โอเคตอนนี้มันจะถ้าถูกต้องมันก็เหลือในสต็อกแค่19ใบนะครับไปดูที่ ระบบของร้านอีกทีหนึ่งขอเข้าแบบนี้นะเพื่อความรวดเร็ว refresh ทีหนึ่ง แก้วน้ำนะครับจากเดิม195ตอนนี้จะเหลือ19ใบนะครับเนี่ยจะเห็นคำเตือนมาว่าปริมาณสต็อกเหลือน้อยนะครับก็คือแก้วเนี่ยมันถึงปริมาณสต็อกเหลือน้อยแล้วนะครับเนี่ยเราก็จะเห็นคำเตือนตรงนี้นะครับนี่แหละ เวลาดูเนี่ยเราสามารถกรณีมีสินค้าเยอะเป็นพัน 2,000รายการเนี่ย เราสามารถกรองได้นะครับตรงคำว่าประเภทเนี่ย มันจะมี ตรงนี้ครับแจ้งเตือนสต็อกเนี่ยมันจะมีคำว่าจะดูเฉพาะของที่ถึงปริมาณสต็อกเหลือน้อยเนี่ยแล้วก็จิ้มเลือกเข้าไป มันก็จะกรองให้นะครับมันก็จะบอกว่ามีสินค้าตัวหนึ่งที่ถึงปริมาณสต็อกเหลือน้อยแล้วก็คือแก้วน้ำนะครับตรงนี้ นั่นเอง มีอีกแบบนึงนะครับคือแจ้งเตือนว่าสต็อกหมดแล้วนะครับสต็อกหมดแล้ว มันก็จะขายไม่ได้นะสมมติว่าเนี่ย แก้วผมเหลือ19ใบแล้วผมลองกดขาย20ใบดู แก้วน้ำลองกดขาย20ใบ ซึ่งจริงๆสต็อกก็มี19นะ เนี่ยปกติมันควรจะขายไม่ได้แต่มันขายได้นะครับเนี่ย มันจะมีฟังก์ชันหนึ่งนะครับเป็นการแจ้งเตือนว่าสต็อกหมดแล้วนะครับเดี๋ยวนี้ขอลบทิ้งไปก่อน สต็อกหมดแล้วทำอย่างนี้นะครับ ให้เข้าไปที่ระบบหลังร้านอีกทีหนึ่งนะครับเข้าไปที่การตั้งค่าครับ ในส่วนของคุณสมบัตินะครับลองดูนะครับมันจะมีอันหนึ่งแจ้งเตือนสินค้า คงคลังติดลบตรงนี้ให้ไปเปิดไว้นะครับปกติมันจะปิด เปิดให้เป็นสีเขียวนะ เปิดสี นะ ขอ refresh ทีหนึ่ง เปิดแล้วนะครับ แจ้งเตือนสินค้าคงคลังติดลบให้เปิดไว้แบบนี้นะ ลองมากดขายแก้วใหม่ ทีนี้ผมกดขายมีแก้วมี19แต่ขาย20นี่ครับ มันจะมีคำเตือนออกมาว่ามีเพียง19อยู่ในสต็อกนะครับ ตรงนี้ก็สามารถเปิดได้ แต่ว่ามันแค่เตือนเฉยๆนะ จริงๆแล้วมันก็ยังขายได้อยู่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นคนขายหน้าร้านก็ต้องดูด้วยว่าตรงเนี้ย มันหมดแล้วนะครับ เนี่ยแต่ถ้าเราดึงดันที่จะขายมันยังขายได้อยู่นะ ก็กดชำระเงินไป เนี่ยมันจะแจ้งเตือนอีกว่ามีสินค้าแก้วน้ำมีสต็อกไม่เพียงพอ ต้องการจะขายต่อเปล่าอะไรเงี้ยครับ ก็ถ้ายืนยันจะขายก็ยังขายได้อยู่ นะฮะ เราไปดูที่ Back Office อีกทีหนึ่ง เมนูรายการสินค้า นี่จะพบคำว่าหมดสต็อกนะครับ เนี่ยมันจะติดลบเลย แล้วก็เจอคำว่าหมดสต็อกนะครับ เวลาดู report ของหมดสต็อกแล้วก็เลือกกรองได้เช่นกัน แจ้งเตือนสต็อกเนี่ยมันจะมีให้เลือกว่าดูสินค้าที่หมดสต็อกแล้ว นี่ครับมันก็จะบอกมา มันจะขึ้นมาว่ารายการไหนหมดสต็อกแล้วบ้างนะครับผม โอเค การทำงานของสต็อกของ lovers pos นะครับ อันนี้เป็นฟังก์ชันฟรีนะ ก็ทำได้แบบนี้เลยนะครับผม ขอบคุณมากครับ